สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องทุกท่าน มื้อนี้เฮามาเบิ่งแปลงผักน้อยๆ ของเฮาอีกรอบเด้อค่ะ มื้อนี้สิเก็บไปกินกับก้อยลิ้นหมูค่ะพี่น้อง เบิ่งดูค่ะ มันก็ใหญ่งาม ยายลาวว่ามันอยากแก่แล้ว ไผอยากมาเอาไปกินก็ไปกินเด้อ ลาวว่าแปลงผักน้อยๆ ของเฮาค่ะพี่น้อง น้องสาวกำลังเก็บอยู่ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งมาชมด้วยกันเด้อค่ะ คุณนุ้ยเพิ่นก็กำลังล้างผัก ผักอันนี้มาจากสวนเรานะคะ กำลังล้างผักที่เก็บมา เพื่อมากินกับพร่าลิ้นหมู ผักตังโอ ผักชีลาว ผักกาดซอย ผักกาดห่อ แต่ยังบ่ห่อ
บานที่คนปลูก
เอาค่ะ เบิ่งเด้อค่ะ อันนี้ผักกาด เพิ่นนั่นแยกบงแล้วค่ะพี่น้อง เพิ่นบงใส่ฮอดกระถางพู้นเด้ อยู่ทางหน้าเฮือน เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง งามค่ะ ปลูกปีแรก เพิ่งปีแรกเนาะ เพราะว่าหลังคาอันนี้มันเป็นคอกงัวเก่าเลยพี่น้องเอ้ย แต่ก่อนนางน้อยเลี้ยงงัว มันพังลงก็เลยเฮ็ดแปลงผักซะเลย กำลังเก็บกินเถอะนะ ผักปลอดสารพิษของเฮาเด้อค่ะ หดน้ำ
หนอน
แล้วก็ซื้อ มันมีหนอนนี่แหละกินได้ ตัวชี้วัดว่ากินได้เลยแหละ หนอนยังกินได้ คนก็ต้องกินได้
หนอนเต็มเลย
ปลูกกินเอง ผักกาดซอยค่ะ อันนี้ หนอนน้องเราอะ น้องเพิ่นว่า ผักตังโอ ผักตังโอก็เก็บในเด้อดำเด้อ ไปกินกับก้อยลิ้นหมูได้มื้อนี้เมนูเฮา แต่ว่ามาพามาเบิ่งสวนผักก่อน เดี๋ยวสิไปเบิ่งอันแปลงผักกาดขาวห่อที่คุณตาเพิ่นแยกออก เพิ่นใส่กระถางงามขนาดพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ใส่ <laughs> ลาวก็เฮ็ดไปหั่นละ อันนี้ผักชี ผักหอมป้อม อันนี้ก็สวยค่ะ ตำแจ่วมะกอกพี่น้องเอ้ย แซ่บ ความงามของผัก ก็ปลูกพอได้กินนี่แหละค่ะ ผักชีอันลาวนี่แหละค่ะ มาใส่แกงอ่อม มาเอาเด้อค่ะ ไผอยากได้ มาเก็บเอาเด้อ โพดนะ ผักชีลาว แปลงมัน อันนี้สระปลาของอาศาลาเพิ่นเตรียมฉลองปีใหม่เลยพี่น้องเอ้ย มีฮอดปลาบึก ปลาบึกตัวใหญ่ๆ เนาะนุ้ยเนาะ ใหญ่ว่ามะพร้าวน้ำหอม ของเพิ่น เพิ่นปลูกเป็นสวนนะคะพี่น้อง อันนี้หมากลิ้นจี่หมากหยังมีหมดสวนเพิ่น ดินมันติดกัน อันนี้ของนางน้อยก็สิมีต้นกล้วย คุณตาปลูก มีข่าตะไคร้ ใบมะกรูดไปหั่นละค่ะ มันเป็นในเมืองค่ะ ดินมันก็เลยบ่ได้หลาย ผักขะเม็กก็มีนะคะพี่น้อง ผักขี้นิลนี่ ผักกระเดาแม่นบ่แม่น ต้นผักกระเดาเด้อค่ะนี่ ถึงอันนี้เฮาก็กินแบบผักพื้นบ้าน ปลอดสารพิษไป ปีนี้แหละเป็นปีแรก บ่แม่นปีแรกเด้ แต่ก่อนก็ปลูกตลอดเลยค่ะ แต่มันห่างหายไปนานในการปลูกผัก ปีนี้เลยเป็นปีแรกที่มาเริ่มมาปลูกผักของเรา สะอ่อนผักซีแหละค่ะ มาเด้อค่ะเด้อ เอานี่เด้อผักซีเด้อ หาแนวมาอ่อมซะนะ มื้อแลง
โอ้ยพวงไข่
ใส่ผักซี พวงไข่มันต้องไปซื้อตอนเช้า แกจะไปตอนไหนล่ะ ตลาด มึงเก็บ เอาผักซีนำผักตังโอละพอ อ้นนี่กินให้ได้ค่ะ อ้นนี่ ผักนี่ โอ้ย เป็นกำ งาม เสียงอันนั้นน่ะกรอบโลด ยายแล้ว โอ้ย มาเด้อ ไผอยากเอาไปกินแล้ววะ ซื้อกันในตลาดก็มัดละ 10 พู้นเด้อค่ะ บ่ได้ถืกได้ผัก ช่วงนี้ ใกล้ปีใหม่แล้วแฮงแพง ท้องคือฮ้อง <laughs> หิวข้าวกินไปแล้วหยกนึง
หิวข้าวเลย
ผักปลอดสารพิษค่ะ อันนี้มันเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆของพ่อแม่นางน้อยเด้อค่ะ ตายายอยู่เฮือนสองคน ก็สิปลูกแล้วก็โฮด ถ้าลูกเลิกงานมาตอนแลง หญ้าก็งาม น้ำมาบ่อึดค่ะ หดน้ำ บ่ได้ตักอีกน้ำ ปั้นไดเอา สมัยนางน้อยนี่ โอ้ย หาบน้ำค่ะ แต่ยังน้อย ทุกข์ยาก เบิ่งดูพี่น้องเนี่ย พอแล้วเนาะ ผักตังโอจักหน่อย อันนี้ผักตังโอ ให้เพิ่นเก็บผักตังโอก่อน ก็น้อยๆน้อยๆค่ะ แปลงน้อยๆ พอได้กิน ช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้ซื้อหรอกค่ะ นอกจากหมากถั่ว หมากเขือ หมากแตง ถ้าอยากแบบนั้น ถ้าผักแบบนี้ก็บ่ได้ซื้อค่ะ กินลาบ เมื่อนางน้อยสิกินอาหารอีสาน จะกินอะไรที่เป็นผัก ต้องมีผักทุกคาบ ก็เลยต้องแบบ จำเป็น มันยังบ่ห่อ เพิ่นแยกออกเป็นกอเป็นกอ แต่กินกับลาบ มันบ่ห่อกะยา กินกับลาบกับป่นกับแจ่วได้หมด อ่อมนี่ก็ได้ แกงอ่อมนี่ก็ได้ อันนี้ก็ผักชี ปลูก สะอ่อนอันนี้เด้ อ่ะ พอละ
มันเน่า ลกทิ่ม
มีอันนั้นแล้วนะ เอาได้สามผักสี่ผักแล้วมื้อนี้ หมดได้ค่ะพี่น้องอันนี้ <laughs> อย่าคิดว่าสิบ่หมดเด้อ ไปพอละ เอาไว้กินเทื่อหน้าเนี่ย เก็บไปบ่เคยเหลือค่ะ เดี๋ยวถ้าอันนั้นให้เราเฮ็ดใหม่แล้วก็สิซื้อมาปลูกใหม่อีกพี่น้องเอ้ย ให้มันหมดแปลงแล้วก็ซื้อมาปลูกละ ไว้กินหมดปีก็สิเป็นหยังเนาะนุ้ย
เอา ตอนแลง
สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้แหละพี่น้อง
ตอนแลงมาเก็บไปกินโรงพยาบาล
เออ เอาโลด คลิปนี้ก็พอแค่นี้เด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ ผักสวนผักน้อยๆ ของเฮาค่ะ